สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทาง FC หมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หมอลำสาวไม่พอใจ โยงด่าบอสบิ๊ก คือคนทำสิ่งนี้ หลังหมอลำสาวติดตอมอ ลั่น ร้ายมาก นิสัยกะเทย ปาดพี่น้องคือว่าแบบนั้นเนาะบัดที่นี่นะครับ เกิดอีหยังขึ้น เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกะ คือว่าแบบนี้เนาะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับทางหมอลำสาวนะครับ พี่น้องเพิ่นไปทัวร์ต่างประเทศ แต่ว่าเพิ่นมีปัญหานะครับ ติดอยู่ตอมอนะครับ มีปัญหาอยู่ตอมอแต่ว่าตอนนี้กะ ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าทาง FC นะครับค่อนข้างบ่พอใจนะครับ หาว่าที่หมอลำสาวติดตอมอเพราะว่ามีคนไปกลั่นแกล้ง ซึ่งกะบ่แม่นผู้ใดครับกะโยงมาใส่บอสบิ๊กนี่แหละครับพี่น้องหาว่ามีคน หาว่ารวมหัวกันกลั่นแกล้งนะครับ ทางหมอลำสาว เพราะว่า ทางเพจนะครับ ป้าหนิงนะครับ เพิ่นออกมาโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า แหมแหมได้ข่าวลงทุนรวมหัวกันแจ้งตม หวังสกัดพอพอไม่ให้เข้าประเทศ เพื่อขึ้นเวที ฮึเจ็บใจเมียเก่ามาทัวร์ อี ยู นะครับ ก็คือมาทัวร์ยุโรปนั่นแหละครับพี่น้องหาว่าเจ็บใจนะครับที่เมียเก่าได้มาทัวร์ยุโรปประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับทาง FC นี่เข้ามาคอมเมนต์นะครับฟาดยับเลยนะครับ ท่านแรกบอกว่า นิสัยแบบนี้แย่มากนะครับ นิสัยธาตุแท้ออกมาเลย คนดูเขาเริ่มเบื่อมันแล้วแหละนะครับ นี่แม่ของลูกนะ ชาตินี้ใจมันไม่มีความสุขหรอก ถ้ามันไม่หยุด ทำทุกวิถีทางจริงๆ คนนี้นะครับ เป็นตูเป็นตะเลยพี่น้องโยงมาดาบอดบิ๊กนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เลวคักธาตุแท้กำลังออกนะครับ เสือเบิดนะครับ เพิ่น ทางป่าหนิงนี่โพดนี่อย่าง FC นี่ก็เสือเบิดเลยพี่น้องประมาณนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ร้ายมากนิสัยกระเทยคนนี้นะครับ แล้วกับท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่า กระเทยร้ายออกอีกแล้วนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ หมอลำสาวมีปัญหานะครับ ติดตอมอแต่ FC โยงมาด่าบอสบิ๊กหาว่าบอสบิ๊กนะครับเป็น คนอยู่เบื้องหลังนะครับ มีการโทรไปแจ้งตมนะครับทำให้ทางหมอลำสาวก็เลยมีปัญหานะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้เข้าตมนะครับ เข้าประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ